สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาในหัวข้อของ เทรดเดอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เราตั้งใจนะครับที่จะทำคลิปเสียงตรงนี้ไว้นะครับ ให้ทุกคนที่สนใจในเรื่องของการเทรดเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เรามาเปิดกันด้วยหัวข้อแรกนะครับใน อี พี หนึ่ง ของเรานะครับ หัวข้อนี้นะครับมีชื่อว่าแนวโน้ม จากอดีตถึงปัจจุบันของอาชีพเทรดเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่าตั้งแต่ในอดีตกาลนะครับจนมาถึงปัจจุบัน และอนาคตเนี่ย อาชีพของเทรดเดอร์เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มในอนาคตนะครับที่คนที่อยู่ในสายเทรดนะครับ ไม่ว่า จะเป็นเทรดแบบ full time นะครับ หรือเทรดแบบ part time หรือเทรดขำๆนะครับ ตรงนี้ไปฟังกันครับ ก็ขอเปิดคลิปด้วยว่าอาชีพของเทรดเดอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แต่เป็นเรื่องที่มีมานานมากแล้วนะครับ แต่หลักๆที่เรา เจาะเข้าไป ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอาชีพนี้เนี่ยก็มีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ จากวันนั้นนะครับเทรดเดอร์เนี่ยต้องใส่สูทผูกไทนะครับ เทรดในห้องค้านะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักห้องค้านะครับ ห้องค้าเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ทุกคนเนี่ยจะเข้าไปนั่งรวมกันนะครับ แล้วก็มีกระดานนะครับ ยุคแรกๆก็จะเป็นกระดานที่ คนต้องเดินมาวิ่งเปลี่ยนสลับป้ายนะครับ จนมาถึงกระดานที่เป็นกระดานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากยุคนั้นนะครับ เทรดเดอร์ส่วนมากก็จะส่งคำสั่งผ่าน เรียกได้ว่าเป็นการเขียนกระดาษนะครับ แล้วก็ส่งนะครับให้เด็กเดินโพยนะครับ ให้เด็กวิ่งมานะครับ ส่งคำสั่งนะครับ จนมาถึง ปัจจุบันนะครับ ในช่วง เรียกได้ว่าเป็นยุคเริ่มต้นนะครับ ยุคเริ่มต้นของการเทรดนะครับ ยุคเริ่มต้นของการเทรดเนี่ยเทรดเดอร์เท่ากับเทรดเดอร์จากสถาบันนะครับ ทำไม ทิวถึงใช้หัวข้อนี้นะครับ ในยุคเริ่มต้นเนี่ย จะอ้างอิงนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย เทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะครับก็จะทำงานใน สายอาชีพนะครับธนาคารนะครับหรือบริษัทโบรกเกอร์หรือที่เราคุ้นกันว่า เป็นบริษัทหลักทรัพย์นะครับหรือในกองทุน hedge fund นะครับ ส่วนมากในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยซึ่งเป็นยุคเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีทั้งระบบที่ใช้เริ่มมาใช้โทรศัพท์นะครับแล้วก็บางที่ก็ยังส่งคำสั่งผ่านกระดาษอยู่นะครับแล้วก็มีระบบคอมพิวเตอร์นะครับแต่เป็นชุดคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิมเนี่ยเริ่มมีเข้ามานะครับเทรดเดอร์ในยุคนั้นนะครับต้องมีใบอนุญาตนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องมีเงินทุนมหาศาลนะครับถึงจะเข้ามา ในวงการเทรดได้นะครับในส่วนนะครับของยุคที่สองนะครับที่ขอนิยามยุคที่สองว่านะครับเป็นยุคอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเทรดเดอร์รายย่อยอย่างเราๆนะครับยุคนี้นะครับจะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพัน นะครับถึง ปี สองพันสิบ นะครับ เป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตนะครับถือกำเนิดขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีโบรกเกอร์ออนไลน์นะครับ หรือบริษัทค้าหลักทรัพย์ออนไลน์นี่เกิดขึ้นนะครับ หลายหลายโบรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนธรรมดานะครับ อย่างเราๆเนี่ย สามารถนะครับที่จะเปิดบัญชีแล้วก็เทรดได้นะครับจากที่บ้านนะครับ เนื่องจากมีอินเทอร์เน็ตเข้ามานะเป็นตัวจุดชนวนนะครับ ให้เกิดเทรดเดอร์รายย่อยขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มมีนะครับในยุคนี้นะครับ สองพันถึงสองพันสิบ เนี่ยเริ่มมีเทรดเดอร์สายเทคนิคเข้ามานะครับ แต่ก่อนจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ในส่วนของ Fundamental แล้วก็ในส่วนของ ข่าวซะส่วนใหญ่นะครับยุคนี้นะครับจะเริ่มเด่นชัดเรื่องของเทรดเดอร์สายเทคนิคนะครับหรือสายวิเคราะห์กราฟนะครับเราก็จะเกิดทฤษฎีกราฟนะครับต่างๆขึ้นมามากมายนะครับ แล้วก็พร้อมกับนะครับถือกำเนิดขึ้นของ MetaTrader นะครับหรือที่ สายเทรดจะรู้จักในชื่อของ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับในปัจจุบันนะครับ ในโปรแกรมนี้นะครับเราสามารถที่จะเทรดแล้วก็วิเคราะห์กราฟไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นยุคที่สองนะครับของยุคเทรดเดอร์นะครับ ส่วนยุคที่สาม เรานิยามมันว่านะครับยุคของ mobile บวกโซเชียล เท่ากับเทรดเดอร์นะครับเป็นยุคของ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ยุคของโซเชียลเนี่ยที่ถาโถมแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับเทรดเดอร์ในยุคนี้นะครับจึงเรียกได้ว่าเป็นครีเอเตอร์นะครับบวก นักลงทุนนะครับบวกกับอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นสามอย่างรวมกันเลยนะครับยุคของ mobile แล้วก็โซเชียลเนี่ย เกิดขึ้นนะครับในปีประมาณ สองพันสิบ นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยได้อิทธิพลมาจากการถือกำเนิดขึ้นของโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเป็นอาวุธหลักนะครับในการเทรดนะครับณปัจจุบันตอนนี้ ทุกคนจะเห็น ทุกคนจะเห็นนะครับ เทรดเดอร์นะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์นะครับขึ้นมา กดซื้อขายนะครับ asset ที่ตัวเองเทรดอยู่ได้เลยนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ในการเทรดนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับคือเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงประมาณปี สองพันสิบ ต้นๆเนี่ย คนที่เทรดต้องยอมรับว่ายังคงนะครับต้องเทรดผ่านคอมนะครับหรือ พี ซี ที่บ้านอยู่นะครับ ยังไม่สามารถเทรดได้ทุกที่จริงๆนะครับแต่เมื่อมี มือถือเข้ามาเนี่ยรวมถึงการพัฒนาของโปรแกรมเทรด ต่างๆมากมายเนี่ยทำให้ไม่ว่าเราอยู่ในห้องน้ำนะครับหรือเราเที่ยวเล่นอยู่นะครับหรือเราทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดเพียงแค่ เรามีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราสามารถเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็วิเคราะห์กราฟรวมถึง เปิดออเดอร์ซื้อขายได้ในทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของเทรดเดอร์รายย่อยในยุคนี้นะครับ แล้วเราก็มาถึง ยุคที่สี่นะครับเป็นยุคที่ทิวให้ นิยามว่านะครับแนวโน้มในอนาคตของเทรดเดอร์นะครับ ยุคนี้นะครับ เป็นยุคที่จะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย เทรดเดอร์จะต้องบวกกับ เอ ไอ นะครับแล้วก็บวกกับความรู้นะครับทางจิตวิทยาเนี่ยจะเป็นจะเรียกว่าเทรดเดอร์ยุคใหม่นะครับจะเรียกว่าเทรดเดอร์ยุคใหม่นะเพราะฉะนั้น จากที่เราศึกษาประวัติ ของอาชีพเทรดเดอร์มานะครับตั้งแต่ยุคแรกนะครับ จนถึงยุคปัจจุบันนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่า แนวโน้มนะครับการเติบโตของเทรดเดอร์เนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นตลอดนะครับแล้วก็ เพิ่มเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเนื่องจากการเข้ามาของตัวอินเทอร์เน็ตแล้วก็มือถือนะครับแล้วก็รวมถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิด เราฟังกันไปตรงนี้นะครับถ้า ทุกท่านนะครับที่ ยังนะครับมีคนรู้จักนะครับหรือมีเพื่อนนะครับที่ยังไม่รู้จักหรือยังรู้สึกว่า อาชีพของการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันยังเป็นอาชีพหลอกลวงเนี่ย ทิวว่านะครับต้องเปลี่ยนความคิดกันแล้วนะครับเพราะว่าอาชีพนี้ทิวมองว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่จะหารายได้เสริมนะครับบางคนเทรดจนมากกว่านะครับรายได้หลัก ก็มีนะครับถมเทไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวโน้มนะครับของเทรดเดอร์ ที่ทิวให้เป็นยุคที่สี่เนี่ย นักเทรดที่อยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับถ้าเรายังไม่ศึกษาเรื่องของ เอ ไอ นะครับแล้วก็ยังไม่มี ความรู้ในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนหรือ mindset ที่ดีนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับเราอาจจะตก ตกยุคไปได้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เทรดอยู่ในปัจจุบันนะครับ เราไม่สามารถที่จะรู้แค่เรื่องการวิเคราะห์ Fundamental หรือวิเคราะห์ Technical นะครับหรือ Mindset ในการลงทุนได้แล้วนะครับตรงนี้จุดนี้เราต้องเพิ่มในส่วนของตัว เอ ไอ เข้าไปนะครับซึ่ง เอ ไอ เนี่ยมันจะเข้ามานะครับช่วยในเรื่องของความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย ให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ให้มัน ลึกขึ้นนะครับ รวมถึงกว้างขึ้นด้วยนะครับก็ฝากเทรดเดอร์ ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ลองไปศึกษาเรื่องตัว เอ ไอ ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยนะครับ ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่เคยเทรดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเทรดคืออะไรนะครับอลองเข้ามาศึกษานะครับ เพราะว่าแนวโน้มของเทรดเดอร์เนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือมั่นใจอย่างนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเทรดเดอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเรื่องหัวข้อแนวโน้มจากอดีตถึงปัจจุบันของเทรดเดอร์เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับเทรดเดอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยจะทำให้ทุกท่านรู้นะครับ จากอดีตถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ความรู้ที่เทรดเดอร์ต้องมีนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานนะครับจนถึงระดับ advance นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะคอยเสิร์ฟให้ทุกท่านนะครับ ติดตามแล้วก็รับฟังกันก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ทิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ